ออกแบบ หาเส้นหลักตัวนี้เส้นบอลตัวนี้คือเส้นหักเขาเรียกเส้นหักตัวเนี้ย เส้นหักนี่เทคนิคจริงๆอ่ะมันจะมีเทคนิคอยู่คือการทาบ เห็นไหมถ้าเราทาบมา จุดเนี้ยจุดสำคัญถ้าเราทาบมาเห็นไหมจากหุ่นอ่ะตรงนี้จะไม่มีแสงเห็นไหมมันจะไม่มีแสงมันจะเก็บแสงอยู่ เนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าจุดหักจุดหักของข้อเท้าคนเราเนี่ยอันนี้คือสูตรสำคัญเลยนะสูตรสำคัญเลย เพราะถ้าเรารู้จุดหักเสร็จเราก็โยงเส้นตามที่เราต้องการตามที่เราต้องการได้ ทีนี้พอเส้นเราก็ลากแล้วพอเรารู้เราได้เส้นมันแล้ว เราก็ลากได้อย่างที่เราต้องการ สำคัญที่สุดคือจุดหักตรงนี้นี่ไม่มีที่ไหนก็บอกนะการหาจุดหักเนี่ย เรียนกันเป็นหมื่นๆอ่ะ แค่จุดหักตรงเนี้ยเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปหาจุดหลักตรงไหนพอเราได้จุดทั้งหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยจุดที่เราโฟกัสได้หมดแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็ออกแบบได้เลยว่าเราจะออกแบบแบบไหนออกแบบยังไงก็อยู่ที่ตัวเราแล้วเนี่ย จุดสำคัญที่สุดคือจุด นะก็อันนี้บอกคลิปนี้ก็มาบอก จุดบอลก็คือจุดหัก เนี่ยจุดหักเห็นไหมพอเราทาบแล้วเราจะเห็นเราจะไม่เห็นนะมันจะไม่มีมันไม่มีช่องอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าจุดหักตัวเนี้ยสำคัญเราต้องมีหุ่นเสร็จเราก็ต้องมาหาจุดหักอันนี้ให้เป็นวิชาความรู้กันแบบฟรีๆนะไม่ต้องเสียตังค์เป็นหมื่นๆโอเคนะครับ
เราก็ต้องเก็บรายละเอียดมันนิดนึง แล้วอย่าไปฝืนมันนะให้มันไปตามธรรมชาติมันอย่าไปฝืนมันเยอะ เพราะฝืนบางที ตำแหน่งมันอาจจะเบี้ยวก็ได้ ใช่ป่ะ มันไม่พอ มันไม่พอ กระดาษนี้เราต้องเผื่อไว้เพื่อเราจะเพิ่มตรงเนี้ย ลงมาข้างละ1 เซนหรือ2 เซนแล้วแต่หรือ8 มิลแล้วแต่เราต้องเผื่อไว้ เผื่อ pattern ไว้ พอเราพันหุ่นเสร็จเห็นไหม พันหุ่นได้ center อะไรพวกนี้ได้หมดแล้วจุด เว้าจุดอะไรของมันได้หมดแล้วจุดบงจุดบอลอะไรแล้วแต่เราแล้วนี่คร่าวๆเราก็มาลงบนกระดาษเห็นไหมตอนนี้ที่เราลงบนกระดาษ เนี่ย ตอนลงก็ลอกดีๆหน่อย เช่น พอเราลงจากกระดาษเสร็จหมดแล้วเห็นไหม เราก็เผื่อ จุดที่เราจะเพิ่ม จุดที่เราจะเพิ่ม pattern จุดที่เราจะเพิ่ม pattern ก็คือตัวนี้ตัวที่เราจะเพิ่ม เราก็เพิ่มไป จากจุดเนี้ยเพิ่มไป ตัวนี้เพิ่มไป เซนหนึ่ง หรือว่าเราจะเพิ่ม3 เซน ก็แล้วแต่เรา3 เซนนี่คือซ่อนความสูงไงรองเท้าที่ซ่อนความสูง เนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้เส้นนี้มา เส้นนี้ก็เพื่อจะไปตัดลงบนแพทเทิร์นจริง